เศรษฐาทวีสินรับประทานอาหารมื้อค่ำกับนักธุรกิจระดับ ซี อี โอ เจ้าของธุรกิจหลักพันล้านหมื่นล้าน เดี๋ยววันนี้ครับเรามาเช็ครายชื่อกันดีกว่านะฮะว่าคนที่เข้ามาทานอาหารมื้อค่ำสุดหรูนี้มีใครกันบ้างเดี๋ยวเพียวสรุปให้ฟังครับ เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะครับได้เข้าพบนักธุรกิจ ซี อี โอ ระดับเจ้าของธุรกิจหลายพันล้านนะครับผมหลายบริษัทเลยไม่ว่าจะเป็น CP ไทยเบเวอเรจนะครับ KingPower ช.การช่างนะครับไทยพาณิชย์แล้วก็ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณเศรษฐายังบอกด้วยนะฮะว่าได้รับฟังความคิดเห็นจากภาคธุรกิจซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศภาพที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับมาจาก X ครับของคุณเศรษฐาทวีสินหรือว่า Twitter เก่านั่นเองนะฮะเป็นคนโพสต์เองเลยในภาพนะครับเป็นภาพของคุณเศรษฐารับช่อดอกไม้ขนาดใหญ่แสดงความยินดีกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับจากเจ้าสัวธุรกิจต่างๆหลังจากที่คุณเศรษฐาโพสต์ภาพนี้ออกไปนะครับหลายคนบอกว่ามีใครกันบ้างเพราะว่ารู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาหลายคนเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกันไปทีละคนนะฮะไล่ตั้งแต่ทางซ้ายไปทางขวาครับ คนแรกนะครับคือคุณคณาพจน์โจมฤทธิ์ครับเลขาส่วนตัวของคุณเศรษฐาทวีสินนะฮะมาต่อคนถัดมาครับคือนายฐาปนสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ คนต่อมาครับนายอาทิตย์นันทวิทยานะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์ครับคนที่สี่ครับหมอมิ้งนะฮะนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริย์เดชครับว่าที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าครับนางสาวจรีพรจารุกรสกุล ซี อี โอ บริษัท WHA ครับมาต่อที่คนที่ยืนด้านข้างของคุณเศรษฐานะครับนายสนั่นอังอุบลกุลครับประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยแล้วก็คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศนะครับต่อกันที่ทางด้านซ้ายครับดรวิชิตสุรพงษ์ชัยนะครับประธานกรรมการบริษัท เอสซีบี เอ็กซ์ จำกัดมหาชนและกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนคนที่เก้าครับนายปลิวตรีวิศวเวทย์นะครับประธานกรรมการและกรรมการบริหารบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนคนที่สิบครับนางชลีกรสุรพงษ์ชัยนะครับภรรยาของดรวิชิตสุรพงษ์ชัยครับคนที่สิบเอ็ดครับนายศุภชัยเจียรวนนท์นะครับประธานคณะบริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP นั่นเองและคนสุดท้ายครับนายอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท KingPower โดยคุณเศรษฐานะครับโพสต์แคปชั่นเพิ่มเติมไว้ว่ามีโอกาสรับฟังความคิดเห็นจากภาคธุรกิจมีประโยชน์มากกับการพัฒนาประเทศขอบคุณท่านดรวิชิตสุรพงษ์ชัยและแขกทุกท่านในวันนี้มากครับที่มาร่วมแสดงความยินดีส่วนการมาพบกันครั้งนี้นะครับนางสาวจรีพรประธานคณะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนหรือ WHA นะครับนอกจากจะมาแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาแล้วนะครับยังฝากเรื่องของการดึงนักลงทุนชาวต่างชาติมาร่วมลงทุนในประเทศไทยอีกด้วยและเสนอเรื่องข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างไทย อี ยู และการสร้าง Green Supply Chain นะครับกับ อี ยู ครับเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการลงทุนครับ ทางด้านนายสนั่นอังอุบลสกุลนะครับประธานกรรมการหอการค้าแห่งประเทศไทย เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่ามั่นใจรัฐบาลชุดใหม่จะทำให้ จี ดี พี ของประเทศไทยเนี่ยโตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน แล้วก็บอกเพิ่มเติมด้วยว่าคาดหวังว่าใน หนึ่งร้อย วันแรกที่รัฐบาลเข้าทำงานเนี่ยจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของปากท้องประชาชน พร้อมกับผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยนั่นเองครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะฮะกับการเข้าพบปะกันครั้งนี้ของคุณเศรษฐากับกลุ่มนายทุนจากบริษัทต่างๆนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้เลย สุดท้ายนี้ครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว Spring News ของเราด้วยนะครับ